พื้นไม้ภายนอกถ้าเลือกไม่ดีไม่กี่ปีก็เป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับพื้นภายนอกที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการใช้งานหนัก เคลือบผิว Co-Extrusion ทั่วไปนะคะ พอโดนแดดแรงๆฝนสาดหนักๆนะคะ หรือว่าใช้งานบ่อยเนี่ยสารเคลือบก็เริ่มเสื่อมค่ะทำให้ผิวเนี่ยแตกหลุดร่อนได้ง่ายนั่นเองค่ะ จนเป็นสาเหตุที่จะทำให้ต้องซ่อมหรือเปลี่ยนใหม่ แต่พอเปรียบเทียบกับพื้นไม้ภายนอกของ NewTechWood นะคะ แค่จับก็รู้สึกถึงความต่างแล้วค่ะ NewTechWood เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อพื้นที่ภายนอกจริงๆนะคะ ทนแดดทนฝนไม่กลัวปลวกและไม่กลัวเชื้อรา ด้วยการเคลือบผิว สามร้อยหกสิบ องศา UltraShield Co-Extrusion นะคะทำให้สีเนี่ยไม่ซีดง่าย ไม่ดูดซึมน้ำทำความสะอาดง่าย และที่สำคัญนะคะ ลายไม้ชัดเหมือนจริงมากๆค่ะ ไม่บิดไม่โก่งยืดหดตัวน้อย รับประกันสูงสุดถึง ยี่สิบห้า ปี ไม้สองชิ้นนี้นะคะ ถูกใช้งานมาในระยะเวลาใกล้เคียงกันค่ะ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ผิวเนี่ยเริ่มเปิดแล้ว ส่วนฝั่ง NewTechWood นะคะ ผิวยังอยู่ครบและชัดเจนกว่าค่ะ แล้วคุณหล่าเวลาเลือกซื้อพื้นภายนอกดูเรื่องอะไรก่อน ราคาความสวยหรืออายุการใช้งานคะ เพราะพื้นภายนอกไม่ใช่แค่สวยวันแรก แต่ต้องสวยไปยาวๆ สามารถเข้ามาสัมผัสสินค้าจริงได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม K.S. WOOD พระรามสองได้เลยนะคะ